กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีประชาชนที่เคารพทุกท่าน วันนี้เป็นการแถลงข่าวของกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจครับ วันนี้กรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจได้มีการจัดระเบียบวาระการประชุม ในประเด็นที่รับข้อร้องเรียนจาก ภาคเอกชนถึงผลกระทบของแพลตฟอร์มดิจิตอลต่อผู้ประกอบการไทย ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับ นับวันการค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการค้าสินค้าที่เราสามารถซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือการซื้อบริการไม่ว่าจะเป็นบริการดูหนังฟังเพลงต่างๆ เราล้วนซื้อบริการจากออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ทำให้ผู้ประกอบการไทยได้รับผลกระทบไปด้วย ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าปัจจุบันมีช่องว่างทางกฎหมายหลายอย่างที่ทำให้ผู้ประกอบการไทยเสียเปรียบ หรือ ถูกเอาเปรียบจากผู้ค้าจากต่างประเทศ เอาในประเด็นแรกก่อนที่วันนี้กรรมาธิการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กรมสรรพากร กรมศุลกากร กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ตลอดจนภาคเอกชนที่มาพูดคุยกัน สิ่งที่พบก็คือวันนี้ผู้ประกอบการไทยโดน สินค้าจากแพลตฟอร์มออนไลน์ มาแย่งตลาดจำนวนมาก โดยสินค้าจากแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ อาศัยช่องว่างทางกฎหมาย ว่าถ้าเป็นสินค้ามูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาท ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ในวันที่การสั่งสินค้าออนไลน์ง่าย สั่งแล้วส่งได้ทันที สั่งแล้วส่งภายในวันรุ่งขึ้นหรือ 2-3 วัน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ประกอบการไทย นอกจากแข่งขันยากต้นทุนสูง ยังเผชิญภาษีที่ไม่เท่าเทียมหรือไม่ยุติธรรม ปัจจุบันหนำซ้ำร้ายกว่านั้นอีก จากช่องว่างทางกฎหมายทำให้สินค้าจากหลายประเทศ มาตั้ง คลังสินค้าในเมืองไทย อาศัยช่องว่างทางกฎหมาย ทำให้ยิ่งส่งสินค้าจากต่างประเทศ จากคลังสินค้าที่เรียกว่า Free Trade Store ส่งไปถึงบ้านเรือนประชาชนได้ง่ายขึ้น จากภาพรวมทั้งหมดทำให้นับวันหากเราไม่มีแนวทางการกำกับสินค้า